ธนภรณ์เข็มทองค่ะเป็นโรคมะเร็งตอนปี 59 ค่ะเป็นมะเร็งแล้วก็ท้องโตขาบวมหนูทนไม่ไหวแล้วหนูขอตรวจก้อนเนื้อได้ไหมคะเพราะว่าแฟนหนูเคยเป็นหนูกลัวตรวจเสร็จเขาบอกว่าคุณเป็นมะเร็งตับ ระยะ 3 ลุกลามเข้า 4 สุดเลยค่ะคุณต้องไปโรงพยาบาลคลอง 16คุณต้องไปคีโมฉายแสงลองทานอาหารเสริมด้วยกันควบคู่กันกับหมอไปตรวจแล้วร่างกายดีขึ้นตับข้างในก็ดีขึ้น
ยารัตน์มะลุงรัตน์ค่ะ เป็นมะเร็งเต้านมระยะ 3 ค่ะ หมอก็นัดให้มาผ่าวันที่ 9 มกราการรักษาคีโมฉายแสง 6 เดือนไม่เจอมาปีหนึ่งไม่เจอมาเจอปีที่ 2 ค่ะ หมอก็บอกว่าคุณอะ มะเร็งลามไปต่อมน้ำเหลือง แล้วก็ลำไส้กระดูก แล้วก็มีโรคแทรกซ้อนจากการคีโมฉายแสงก็ 12 โรคค่ะ หมอบอกว่าคุณมีทางรอดแค่ 2 เดือนนะ เพราะว่ามะเร็งอ่ะมันลามไปหลายจุดแล้ว พี่ก็เหมือนปวดทุกอย่างเลย แต่พี่ก็ทนเพราะลูกบอกว่า มันหมดหนทางแล้วแม่ไหนๆก็จะตายกินเหอะตัวสุดท้ายเนี่ย
อุ๋ยรภัศศาฉลาดยิงค่ะ เป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกลามมาที่ต่อมน้ำเหลือง แพร่กระจาย หมอรักษาอุ๋ย7 เดือน คีโมไป 10 ครั้ง ฉายแสง 33 ครั้ง อุ๋ยรอดวูบบ่อยๆ คุณหมอเลยต้องตรวจเลือดใหม่ทั้งตัว เป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายด้วยค่ะ รู้แล้วว่ามะเร็งตับยังไงก็ต้องตายค่ะ อุ๋ยมีโอกาสรอดไหมคะ คุณหมอตอบอุ๋ยบอกว่า ต่อมน้ำเหลืองเต็มท้องขนาดนี้คุณยังกล้าถามอีกเหรอว่าคุณจะรอดไหม ตอนนั้นท้องใหญ่เหมือนคนท้อง9 เดือนนะคะอาการของมะเร็งตับตาเหลืองท้องโตตัวเหลืองไปได้แค่แป๊บเดียว ก็คือว่าท้องอุ๋ยยุบภายใน 2 อาทิตย์นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะธนภรณ์เข็มทองค่ะก็ตอนนี้อายุ 50 แล้วก็คือเป็นโรคมะเร็งตอนปี 59 ค่ะเป็นมะเร็งแล้วก็ท้องโตขาบวมคือต้องนอนอย่างเดียวเพราะว่าขามันทำอะไรไม่ได้เราต้องใช้ลากไปลากไปเราถึงจะไปเสียบลูกชิ้นเพื่อทำกับข้าวขายมันทรมานมากเวลาขับถ่ายถ่ายไม่ได้ค่ะหมอโรงพยาบาลคลองหลวงบอกว่าคุณตรวจก็ไม่พบอะไรแต่มีก้อนเนื้อตรงข้างนมทางด้านซ้าย3ก้อนและตอนนี้หมอก็เลยส่งตัวไปที่โรงพยาบาลปทุมเขาบอกตรวจก้อนเนื้อได้ไหมคะเพราะว่าแฟนหนูเคยเป็นหนูกลัวหนูเลยบอกเขาอย่างนี้เขาเลยบอกว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นก็ตรวจได้ครับงั้นให้เราไปเข้าห้องเสร็จพอตรวจเสร็จเขาบอกว่าเดือนหน้าคุณค่อยมาฟังผลก็แล้วกันเขาบอกอย่างนี้เราไปฟังผลเสร็จเขาบอกว่าคุณเป็นมะเร็งตับ ระยะ 3 ลุกลามเข้า 4 สุดเลยค่ะณตรงนั้นสุดตรงนั้นเลยคุณต้องไปโรงพยาบาลคลอง 16คุณต้องไปคีโมฉายแสงคิดขึ้นเลยค่ะเอาโต๊ะวางเกียมจะผูกคอตาย กะว่าจะอยู่ไปทำไมมะเร็งยังไงก็ตายแน่นอนไม่อยู่ดีกว่าคิดอย่างนี้ในใจเลยขึ้นโต๊ะเลยค่ะนึกถึงทันทีพอขึ้นลูกชายอายุ23ปีลูกชายจะอยู่กับใครลูกชายจะกินยังไงและตอนนี้มีเพื่อนมาแนะนำว่าลองทานอาหารเสริมควบคู่กันกับหมอคือหมอจะบอกว่าให้ทำอะไรเราก็จะทำตามไปกับหมอควบคู่กันเลยขับถ่ายเราก็เริ่มจะถ่ายได้แล้วก็ขามันก็เริ่มเบาลงแล้วก็จากที่บวมสองข้างมันจะเหลือเล็กลงเล็กลงดีขึ้นแล้วก็ท้องยุบลงยุบลงมันจะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็ต้องทานต่อไปเพื่อให้ร่างกายเราดีขึ้นค่ะ6 เดือนที่หมอนัดไปตรวจแล้วร่างกายดีขึ้นตับข้างในก็ดีขึ้นตอนนี้ชีวิตดีมากค่ะระบบขับถ่ายทุกสิ่งทุกอย่างร่างกายแบบเดินได้ทุกสิ่งทุกอย่างแบบดีหมดเลยค่ะร่างกายตอนนี้ไม่มีอะไรที่ว่าแย่แล้วค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ชื่อนางกัญญารัตน์มรงรัตน์ค่ะอายุ 48 ปีค่ะพี่เป็นมะเร็งเต้านมระยะ 3 ค่ะหมอก็นัดให้มาผ่าทำการรักษาคีโมฉายแสง พอดี ฮอร์โมนเราหายหมด หมอก็เลยสั่งให้อีก4 รอบเป็น8 รอบค่ะแล้วก็มาต่อฉายแสงที่โรงพยาบาลลพบุรีอีก30 แสงหมอก็นัดตรวจทุก3 เดือน 3 เดือนแรกก็ไม่เจออะไรแล้วก็มา6 เดือน 6 เดือนไม่เจอมาปีหนึ่งไม่เจอมาเจอปีที่2ค่ะ หมอก็บอกว่าคุณอะ มะเร็งลามไปต่อมน้ำเหลืองแล้วก็ลำไส้กระดูกแล้วก็มีโรคแทรกซ้อนจากการคีโมฉายแสงก็12โรคค่ะ หมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะเราก็เลยตัดสินใจแบบว่าเข้มแข็งอะอดทนเอาตอนนั้นพี่ทำงานเป็น QA ก็ไปลางานขอปรึกษาลูกชายก่อนก็มาปรึกษาลูกชายแต่นะเพราะว่าพี่กินทุกอย่างมาแล้วมันไม่ดีขึ้นมันมีแต่แย่ลงปวดทุกอย่างเลยแต่พี่ก็ทนเพราะลูกบอกว่า มันหมดหนทางแล้วแม่ไหนๆก็จะตายกินเหอะตัวสุดท้ายเนี่ยเผื่อมันดีขึ้นอะไรเงี้ยพี่เลยตัดสินใจกินลูกก็ทำงานก็ได้ดีจนทุกวันเนี้ย ทุกวันนี้นะพี่ไปตรวจก็เชื้อมะเร็งไม่มีมีค่าเป็นศูนย์แล้วโรคแทรกซ้อนที่พี่เป็น12โรคก็ดีขึ้นทุกอย่างแต่เราต้องระวังตัวเองในเรื่องการกินอาหารการกินเราต้องปฏิบัติตัวจากเราที่เคยกินของปิ้งของย่างของหมักของดองแล้วก็มาปรับเปลี่ยนตัวเองก็เหมือนรู้สึกว่ามันดีขึ้น ดีขึ้นทุกอย่างค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกๆคนที่ให้ความรู้และให้ความสะดวกสบายแก่เรา ก็ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ๋ยรภัศศาฉลาดยิงค่ะ ก็คือก่อนหน้านี้นะคะเมื่อปลายปี 58อะค่ะ อุ๋ยป่วยเป็นมะเร็งหลังโพรงจมูกลามมาที่ต่อมน้ำเหลืองแพร่กระจาย แล้วค่ะ ก็คือทั้งตัวแล้วตอนนั้นอุ๋ยก็คิดว่าอุ๋ย จะไม่รอดเหมือนกันนะคะเพราะมะเร็งอะเนาะคำว่ามะเร็งใครๆก็กลัว แต่สุดท้ายแล้วคุณหมอรักษาอุ๋ย7 เดือนคีโมไป10 ครั้งฉายแสง33 ครั้งอุ๋ยรอดค่ะอุ๋ยหายคุณหมอจับมือปาฏิหาริย์มีจริงอุ๋ยรอดมา3 ปีค่ะ ใช้ชีวิตปกติเลยนะคะ3 ปีเหมือนคนไม่เป็นอะไรอุ๋ยก็มั่นใจว่าอุ๋ยหายแล้วแต่อยู่ๆวันหนึ่ง อุ๋ยได้ไป สอนนักเรียนแพทย์แล้วตัวเองอะค่ะค่าเลือดแบบว่าแปรปรวน แล้วตัวเองก็เหมือนล้ม วูบลงบ่อยๆพักนั้นจะลูกวูบบ่อยๆคุณหมอเลยต้องตรวจเลือดใหม่ทั้งตัว แล้วก็หาจุดตรงนั้นมันมาจาก อุ๋ยก็เป็นมะเร็งตับระยะสุดท้ายด้วยค่ะ อุ๋ยดูแลผู้ป่วยแบบจนผูกพันกับผู้ป่วยแล้วอะ รู้แล้วว่ามะเร็งตับยังไงก็ต้องตายค่ะ ไม่รอด อุ๋ยก็ ทำใจไม่ได้นะคะ เข้าวัดปฏิบัติธรรม นะตอนนั้นอุ๋ยบอกเลยว่าอุ๋ยทำใจไม่ได้เพราะอุ๋ยมีลูก2 คน วันนั้นคิดว่าจะไม่รักษาอะไรเลย แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ได้ค่ะชีวิตเราถ้ามันมีขอนไม้สักขอนหนึ่งให้เราเกาะก่อนตายอะค่ะ ถ้าเรากำลังจะจมน้ำแต่มันมีขอนไม้ให้เราเกาะ ทั้งที่มันเป็นแค่เส้นด้ายบางๆเพราะเราดูแลผู้ป่วยมาตลอดไม่มีใครรอดหรอกค่ะ และเคสตัวอุ๋ยเองอุ๋ยถามคุณหมอว่าอุ๋ยมีโอกาสรอดไหมคะ คุณหมอตอบอุ๋ยบอกว่า ต่อมน้ำเหลืองเต็มท้องขนาดนี้คุณยังกล้าถามอีกเหรอว่าคุณจะรอดไหม ตอนนั้นท้องใหญ่เหมือนคนท้อง9 เดือนนะคะไม่กล้าเดินออกจากบ้านก่อนนะคะ ไม่กล้าเดินออกจากบ้านเพราะมีแต่คนรู้เป็นมะเร็งแต่ไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นมะเร็งตับอาการของมะเร็งตับตาเหลืองท้องโตตัวเหลืองไปได้แค่แป๊บเดียว ก็คือว่าท้องอุ๋ยยุบภายใน2 อาทิตย์นะคะ แล้วเสร็จแล้วพอทีนี้อุ๋ยก็ทานต่อมาเรื่อยๆจน1 เดือนมั้งคะคุณหมอตรวจค่าเลือดจากค่าเลือดสูงปี๊ดค่าไตสูงปี๊ดกำลังจะต้องฟอกไตอะค่ะ ปรากฏว่าอุ๋ยไม่ต้องฟอกไต ค่ะอุ๋ยก็ไม่ต้องฟอกไตนะคะแล้วอุ๋ยก็ ค่าตับลดลงจนคุณหมอตกใจ นะคะ คุณหมอมองหน้ากับจอคอมพิวเตอร์ ทำหน้างงๆแล้วเหมือนพูดคนเดียวนะคะ เหมือนเป็นไปได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ชี้เอาเมาส์คลิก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 แล้วก็ชี้ให้อุ๋ยดูว่า คุณมีหวังนะเนี่ย นั่นแหละค่ะทำให้อุ๋ยงงคุณหมอคนที่บอกอุ๋ยว่าคุณยังจะหวังอีกเหรอ คนเดียวกันค่ะขอบคุณพอลิตินค่ะ จริงๆค่ะอุ๋ยต้องขอบคุณพอลิตินจริงๆที่เป็นขอนไม้ที่ทำให้อุ๋ยยึดอยู่ตรงนี้ได้